Whatever is called an art or science is profitable. ขึ้นชื่อว่าศิลปวิทยาไม่ว่าอย่างไหนๆก็ให้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการรากแก้วศาสนทายาท International ค่ะ และในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 11 ของการบรรพชาของเหล่าน้องๆ สามเณรและแม่ชีน้อยกันแล้วล่ะค่ะ ในวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติ
ทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็ยินดีและอยากให้มา ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาสที่ไม่ได้ไปถึงที่วัดนะคะ ไม่ได้ไปที่วัดเนี่ยได้มีโอกาสออกมาใส่บาตร กับทั้งพระทั้งเณรน้อย ทั้งแม่ชีน้อยนะคะ ที่ทางบุญถาวรเนี่ยได้จัดมานะคะ ก็รู้สึกเป็นปลื้มมากวันนี้
ก็ รู้สึกเป็นปลื้มมากๆนะฮะปกติเราเนี่ยเราก็ จะเห็นแต่พระผู้ใหญ่นะเราก็ใส่แต่พระผู้ใหญ่ไปตามวัดแต่วันนี้เนี่ยก็แปลกใจที่ได้เห็นเณรแล้วก็เห็นชีมาซึ่งไม่ค่อยได้บ่อยนักนะฮะก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นปลื้ม ที่ได้มาพบในวันนี้นะฮะแล้วก็ได้ถือโอกาสได้ใส่บาตรวันนี้ด้วยตอนแรกเข้ามาในซอยเนี่ยก็ไม่คิดนะฮะว่าจะมีการใส่บาตรก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน จนเห็นเณรกับเห็นชีเนี่ยก็รู้สึกเป็นปลื้มจริงๆแล้วก็ดีใจแล้วก็มีโอกาสได้ใส่ในวันนี้นะฮะ
ยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมของ แม่ชีน้อยแล้วก็เณรน้อยของ wat praram9 นะคะ ทุกครั้งที่ มีกิจกรรมนี้พี่ก็จะร่วมทุกครั้งแล้วก็ยินดีที่จะ เป็นผู้สนับสนุน ในกิจกรรมต่างๆของยุวชนของ เด็กๆนะคะ ซึ่ง เป็นการปลูกฝังรากแก้วของ พุทธศาสนาในการที่จะ เด็กๆจะได้รู้จักพุทธศาสนาว่าควรจะสืบสานยังไง
อยากเห็นบ่อยๆ เพื่ออะไร เพื่อเด็กเนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยจิตใจเนี่ยจะได้รู้สึก เป็นคนดีของครอบครัวและของสังคมนะฮะเป็นสิ่งที่ดีมากฮะโครงการนี้
เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อเยาวชนเด็กๆคนรุ่นใหม่ที่จะได้รู้จักกับพุทธศาสนาแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เด็กรุ่นใหม่ๆจะสืบสานวัฒนธรรมสืบสานพุทธศาสนาให้ ยั่งยืนมั่นคงสืบไปค่ะขอบคุณค่ะ
การบ้านอย่าบกพร่องผับบาร์ซ่องไหนอย่าไปเที่ยว ตั้งใจเรียนด้วย มือถือก็ห้ามปิดชีวิตก็ต้อง connect ได้ แล้วก็อย่าบังหน้าถุงเท้าไว้กางเกงไหนซักซะบ้าง
อย่าเอาแต่ใส่ซ้ำๆปิดแก๊สปิดเตาให้เรียบร้อย และที่สำคัญที่สุด อย่าเอาเพื่อนมาเล่นดนตรีที่บ้านใช่ไหมครับพี่แบม แหม พี่แบมบ่นทุกวันเลยนะ สาวแก่เป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะโดน เออแต่จำได้ก็ดีแล้ว งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในคลาสเรียนนี้เป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของกรรมและผลของกรรม โดยผ่านทางสื่อการเรียนการสอนผ่านละครธรรมะที่คุณครูซุปเค คุณครูสอนพิเศษชื่อดังที่ได้นำมาถ่ายทอดให้เหล่าสามเณรและแม่ชีน้อยได้รับชมกัน ซึ่งดูแล้วเหล่าน้องๆสามเณรและแม่ชีน้อย ดูมีความตั้งอกตั้งใจรับชมกันเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเนื้อหาภายในละครนั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของบุคคลทั่วไป ที่ได้กระทำความผิดหรือกระทำความดี และได้รับผลตามที่ตัวเองได้กระทำไว้ เป็นการสื่อออกมาในรูปแบบที่เรียบง่ายทำให้สามเณรและแม่ชีน้อยสามารถเข้าใจได้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป
กำลังจะกลับกลายเป็นบริษัทที่มีธุรกิจใหญ่โต นำโดยคุณหลุยซึ่งเป็นรองผู้บริหารของบริษัท
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ
ไอ้นี่ใครอ่ะ
วันนี้เข้าทำงานเป็นวันแรกค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ใครอ่ะ เอ้าเป็นประชาสัมพันธ์เหรอ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมโทรศัพท์ดังแล้วเนี่ยทำไมไม่รีบไปรับล่ะนั่งตรงนั้นเลยนั่งตรงนั้นเลยรีบๆรับเลยรีบๆรับเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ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 
ช้าจริงๆช้าจริงมาทำงานวันแรกก็ทำอย่างนี้ซะแล้ว
ค่ะ
เฮ้อ
เออเร็วเว้ยไปเร็วกีตาร์มึงอย่าลืมด้วย โอเค เดี๋ยวเว้ยเร็วเร็วมาเว้ยมาเว้ยมาแล้วไปไป
ก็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  ก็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 
เชิญครับพี่บีม แหมหน้าตาเลยมาเชิญนะเนี่ย
เลอะเลอะแหละแก แล้วเนี่ยการบ้านคืนนี้ส่งเสร็จหรือยัง
ทำแล้ว
แล้วพรุ่งนี้
อ่านหนังสือแล้วโอเคปะครับ
ดีมาก เอ๊ะ บีม ทำไมมีมาม่าตั้งสี่ถ้วยล่ะ
อ๋อ ก็วันนี้บีมอ่านหนังสือเยอะไงพี่แบม บีมก็หิวไงครับ
แล้ว น้ำอีกสี่แก้วเนี่ยนะ บีม พี่บอกแกกี่ครั้งแล้วเนี่ย ว่าอย่าเพิ่งมาซ้อมดนตรีที่บ้านอ่ะทำไมไม่เชื่อฟังพี่ทำไมแกไม่ตั้งใจเรียนอ่ะ เข้าหมอเข้าสวะอ่ะนักดนตรีอ่ะมันก็ไส้แห้งทั้งนั้นอ่ะเลิกคบไปนะเพื่อนกุยพวกเนี้ย
พี่แบม พี่แบมไม่มีสิทธิ์มาว่าเพื่อนบีมนะ แล้วอีกอย่างอ่ะพี่แบมอ่ะห้ามไม่ให้บีมซ้อมดนตรีไม่ได้หรอก
ทำไม ทำไมฉันห้ามแกไม่ได้ ค่าเช่าห้องอ่ะก็เงินฉัน เสื้อผ้าหน้าผมแกมันก็เงินฉันทั้งนั้นน่ะ แล้วทำไมฉันห้ามแกไม่ได้
มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ คนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ บีมไม่ได้อยากเข้าหมออ่ะ ไม่ได้อยากเข้าวิศวะทำไมพี่แบมต้องบังคับบีมด้วย พี่แบมอ่ะชอบใช้บีมอ่ะไปชดใช้ความบกพร่องในใจอ่ะ พี่แบมอ่ะมันก็แค่เอาความห่วงใยมาบังหน้า จริงๆแล้วอ่ะก็คนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเหรอวะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะบีม แกนั่นแหละเห็นแก่ตัว ฉันทำงานมาทั้งวันอ่ะ เอาเงินให้แกใช้อ่ะ และแกตอบฉันว่าพูดแรงอย่างเงี้ยเหรอ
ที่พระพุทธเจ้าบอกเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญญา ก่อให้เกิดโอกาส ก่อให้เกิดสารพัดอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม อย่างบางทีเนี่ยเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าท่านเป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยจะเหมือนกับคนครูคนไทยอาจจะเหมือนกับครอบครัวไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นไทย family เนี่ยก็ตื่นเช้า แต่ไม่รู้เด็กอินเตอร์จะเรียนใกล้บ้านหรือเปล่านะครับ ถ้าเรียนใกล้บ้านเนี่ยนับว่าเป็นความสุขของชีวิต แต่เด็กไทยเนี่ยเด็กไทยทั่วไปที่เรียนภาคไทยเนี่ยจะเรียนไกลบ้านมาก บ้านอยู่ praram9 นู่นเข้าตัวเมืองสีลม นี่พอตื่นเช้าเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ลูกเราก็จะเริ่มงอแงใช่ไหมครับ ไม่ทราบว่ามีท่านใดงอแงหรือเปล่านะครับ
วันนี้ก็ตื่นตี 5
ตื่นตี 5งอแงไหมครับไม่งอแงใช่ไหมครับ
ดูสภาพ
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าเวลางอแงเยอะๆเนี่ย แล้วพอเราไปโรงเรียนสาย เราถูกคุณครูว่า teacher ดุ เราก็จะเริ่มมาลงกับพ่อแม่แล้วว่าแม่ ทำไมถึงส่งช้าจังเวลาลงจากรถก็แบบว่าปิดประตูดังปึ้งอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือคนที่ไม่เข้าใจโลก แต่ถ้าเกิดเรามาดูรู้ลมหายใจเงียบๆจนกระทั่งจิตเราเป็นสมาธิ แล้วเราลองแอบตื่นก่อนคุณพ่อคุณแม่ดูซิ สิ่งที่ทุกๆท่านจะได้เห็นคือท่านจะได้เห็นว่าพวกท่านเนี่ยนั่งทำกับข้าว ตื่นก่อนเรา ทำนู่นทำนี่เตรียมทุกอย่างให้เราเรียบร้อยแถมยังมีการซักเสื้อผ้าด้วยอะไรด้วยพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเราจะเริ่มรู้แล้วว่าโอ้คนที่เสียสละให้กับเราเนี่ยมันมีเยอะกว่านั้น แค่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยให้ตรงเวลาแล้วก็ แปรงฟันเรื่องของตัวเองไม่ต้องให้ท่านกระชากขาแล้วก็เหวี่ยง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 อะไรอย่างเงี้ยครับคงไม่ต้องถึงขนาดนั้น เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องโกรธพ่อแม่ พ่อแม่ท่านก็คงไม่อยากจะส่งให้เราไปสายแต่ว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุอยู่เมืองไทยต้องเข้าใจ traffic jam คงทำอะไรไม่ได้ไปมากไปกว่านี้เนี่ยพอเรารู้ลมหายใจจิตเราสงบเราจะเห็นโลกตามความเป็นจริงเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเมื่อเราเข้าใจโลกความทุกข์ก็น้อยลง suffer ก็ reduce ไม่รู้ว่าเขียนไม่รู้พูดถูกว่า <laughs> suffer ก็ reduce ถ้าเกิดเราเข้าใจโลกก็คือว่า ทุกๆคน everybody must understand the ความจริง the truth ของโลกนี้ท่านเริ่มส่ายหัวใน สำเนียงของไอเลยงั้นเอาใหม่ everybody ทุกๆคนจะต้อง must be understand เข้าใจโอเค the truth ความจริง in the world ในโลกนี้โอเค baby ประมาณนี้โอเคท่านจะได้หายง่วงหน่อยถ้าท่านเข้าใจความจริงท่านก็จะยอมรับเมื่อยอมรับความจริงแล้วท่านก็จะ happy กับทุกๆอย่าง ท่านจะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของพ่อแม่ไม่ใช่ว่าคิดแต่เรื่องของตัวเองว่าทำไมต้องตื่นเช้าทำไมต้องมาบวชทำไมต้องอย่างนู้นทำไมต้องอย่างนี้โอ้มีแต่คำว่าทำไมถ้าเกิดท่านรู้คือทุกอย่างเนี่ยล้วนมาจากซ่อนจากความหวังดีดังนั้นแล้วเนี่ยก็ ในทุกท่านก็ยัง มีอายุพรรษาไม่เยอะอยู่นะแล้วโยมก็คงจะขอจบการบรรยายธรรมแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผมชื่อครูซุปเคนะครับจากสถาบันสอนคณิตศาสตร์ซุปเคเซ็นเตอร์ครับ ก็วันนี้นะครับท่านอาจจะงงๆว่าเอ๊ะครูคณิตศาสตร์มาทำอะไรที่ wat praram9 นะครับก็มาสอนบรรยายธรรมะครับเพราะว่าเวลาว่างๆเนี่ยก็ผมก็จะชอบ ศึกษาธรรมะปฏิบัตินั่งสมาธิแล้วก็ เขียนการ์ตูนธรรมะด้วยครับที่สำคัญครับเพราะว่าผมทำงานกับเด็กก็เลยอยากจะหาสิ่งที่ทำให้น้องๆเนี่ยเขาเกิดความชอบการ์ตูนธรรมะนี่ก็ดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์นะครับก็ดาวน์โหลดได้ฟรีครับวันนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกอิ่มเอิบในบุญแล้วก็ประทับใจมากที่ได้มาสอนเหล่าสามเณรแล้วก็ท่านแม่ชีน้อยในโครงการรากแก้วพระพุทธศาสนาที่ wat praram9 แห่งนี้ครับก็ขอขอบพระคุณท่านหลวงพี่ขอบพระคุณทุกๆฝ่ายที่ให้โอกาสมาได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ครับ สำหรับ น้องๆทั่วๆไปนะครับก็จากประสบการณ์ที่ พี่ได้สอนธรรมะมาเนี่ยก็อยากจะขอฝากไว้ว่า ถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยหน้าที่หนึ่งเลยก็คือ ตั้งใจเรียนหนังสือตามหน้าที่ของตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่าเรียนมันยากอาจจะรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้แต่ขอให้น้องเชื่อเถอะว่าการศึกษาเนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวที่อยู่ติดตัวน้องไปพ่อแม่เนี่ยทุกคนทุ่มเทให้เพราะว่าการศึกษาคือสิ่งเดียวที่สามารถจะช่วยให้น้องๆเนี่ยมีชีวิตรอดได้อย่างมีความสุขได้อยากให้น้องๆเนี่ยได้มองในประเด็นนี้ด้วยเพราะไม่งั้นนะถ้าเกิดมองประเด็นว่าโอ้โหเรียนหนักเรียนอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมพ่อแม่ช่างไม่ค่อยรักเราสักเท่าไหร่ความจริงแล้วเนี่ยนั่นคือความรักที่แฝงอยู่ครับแล้วก็ สิ่งสำคัญที่เราได้เป็นชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกขังอริยสัจจังปริญญายังนั่นก็คือเกิดเป็นคนนะได้เป็นคนแล้วเจอความทุกข์อย่าไปเกลียดมันครับทุกข์ควรเรียนรู้ครับทุกขังก็ความทุกข์อริยสัจก็ความจริงอันประเสริฐปริญญายังก็คือเรียนรู้ให้รอบ ถ้าเกิดน้องๆอยากที่จะเป็นคนที่มีความสุขในอนาคตนะครับ อยากจะเป็นคนที่ มีความร่มเย็นเนี่ยให้น้องเริ่มต้นเรียนรู้ความทุกข์ตั้งแต่วันนี้การเรียนรู้ความทุกข์ก็คือไม่ว่าสิ่งใดจะทำให้เราพอใจหรือไม่พอใจเราเรียนรู้มัน เรียนรู้จนเข้าใจสาเหตุของมันว่าจริงๆแล้วความทุกข์เนี่ยมันอาจจะเกิดจากความคิดเท่านั้นคนเราเนี่ยเจอปัญหากันทุกคนครับบางคนเจอปัญหาเดียวกันแต่ความทุกข์ไม่เหมือนกันนั่นเป็นเพราะอะไรเพราะความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นของเราเกิดจากความคิดของเรานี่แหละครับถ้าเรารู้จักปรับความคิดให้เข้าใจโลกมองโลกตามความเป็นจริงโดยใช้อริยมรรคที่พระพุทธเจ้าท่านสอนน้องจะสามารถเจอปัญหาได้โดยชีวิตที่รู้สึกว่าชิลๆขำๆกับชีวิตแล้วก็ทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการลับปัญญาให้แหลมคม และทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นมีความสุขมากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้นนะครับจำไว้นะครับเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ทุกข์จนเข้าใจโลกเมื่อเข้าใจโลกเมื่อไหร่เราจะมีความสุขได้อยู่กับปัจจุบันในทุกๆขณะจิตครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่ามากอย่าทอดทิ้งนะครับสวัสดีครับ